พี่เจครับงานงานที่พี่เจให้ผมตัดเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว
อะไร แล้วแล้ว
ใช่ครับ
อืม
พี่เจจะเซ็กก่อนไหมครับ
ขอเบิ่งหน่อย
ลองลองกดเลยนะครับ
ไม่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 
อืมอะไร
ไม่ผ่าน
ยังไม่ดูเลยพี่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นของพี่
อืม ขอขอโทษครับขอโทษครับพอดีหิวน้ำคอแห้งนิดหน่อยนะ
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
งั้นผมกดเลยนะครับพี่
กดเลย หนูเนี่ยเห็นป้ายนี่หลายเดือน
อันนี้จมูกพี่จะต้องเอาลงหน่อยไหมฮะจมูกน่าจะใหญ่ไว้
ใช่ บีบลงหน่อย เดี๋ยวคนก็จะแซวว่าดังปึง
บีบลง โอ้ได้ครับผมเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับพี่
อืม ได้ได้ หนูเนี่ยเห็นป้ายนี่
เอออันไอ้แค่วที่มันเออมัน
มันสวกไปนิดนึง
ใช่ใช่ครับพี่เจ
บีบลงหน่อย
บีบลงอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับพี่แล้วแล้วเออเอออันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
อืมอืมอืม ขี้ศพ
ขี้ศพ <laughs> แล้วขี้ศพพี่ต้องใส่ลิปให้ด้วยไหมครับ
ขี้ศพเอาใส่หน่อยก็ดีเพราะเมื่อเช้าที่ปากจืดไปหน่อย
ใส่ด้วยใช่ไหมครับ ปากจืดนี่ไม่ใส่น้ำปลาเหรอพี่
เยี่ยม ใส่ไปเลย
ใส่น้ำปลาด้วยเนาะ
โอเค กลับไปแก้ก่อน
กลับไปแก้ก่อน
ไปใส่มือตูให้พี่ก่อน
ใส่เหมยตูด้วยใช่ไหมครับ
อืมแต่ว่าขอให้หูดังลงกว่านี้ เดี๋ยวคนแซวว่าดังปึ่ง ส่วนแค้วก็ยังสวกไป ขอให้เอาลงกว่านี้อีก หน้านี่ เห็นไหมนะ
อ่า
แหลมแป๊ดนี่เออ
แล้วเราเราชอบไหมครับชอบหน้าแหลมหรือหน้าเหลี่ยมพี่เจ
ขอหน้าแหลม
ขอหน้าแหลม
อืม
อ๋อได้ได้ครับ
แหลมแหลมเลย
ได้ครับพี่เจ
จัดไป
เดี๋ยวผมทำต่อให้นะครับพี่เจครับขอบคุณขอบคุณมากครับพี่ครับรับผมทำงานนะครับพี่ครับ
ได้ เลิศ เลิศเลิศ เออ เอาเลยเอาเลย